โอเคครับก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมเพจพี่เอ็มนะครับวันนี้นะพี่เอ็มมาทำคลิปเกี่ยวกับพวกเว็บสุ่มอีกแล้วก็คือเว็บนี้เป็นเว็บชื่อเว็บ Bed-Zone นะครับผมเป็นเว็บที่เห็นน้องในคอมเมนต์ขอมานะครับผมโอเคครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูรีวิวให้นะครับก่อนน้องๆจะไปสุ่มนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับโอเคครับพี่เอ็มก็อยู่กับหน้าเว็บ Bed-Zone แล้วนะครับผมเว็บขายบัตรสร้างห้องและสุ่มของรางวัลสุดคุ้มนี่นะครับก็เป็นเหมือนเว็บทั่วไปเลยนี่นะครับก็มันจะมีห้ารายการล่าสุดนะครับผมสุ่มได้ของรางวัลอู้สุ่มได้ท่าไอดีปักธงก็มีว่ะต้าคุงนี่ไหนวะเอาเรื่องนะก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูของรางวัลกันดีกว่านี่นะครับก็เป็นพวกสุ่มของทั่วไปนะครับผมเดี๋ยวไปดูเกี่ยวกับอ่ะไปดูเพจก่อนนี่นะครับผมถ้าลูกค้าสุ่มได้ของรางวัลแต่ไม่อยากได้สามารถแลกเป็นเงิน wallet กับทางเพจได้นะคะเออนั่นแหละสุ่มทีละสิบเครดิตนะครับไม่มีเพจอ๋อเว็บไม่มีเพจอ๋อแล้วอะไรนี่สามารถแลกเป็นเงินติดต่อกับทางเพจได้เลยค่ะถ้าสุ่มได้ของรางวัลจะติดต่อรับของรางวัลยังไงอ่ะอ๋อหรือว่าสุ่มได้แล้วของรางวัลจะอยู่ด้านล่างหรือยังไงอะไรยังไงเทียนไขตะไบยังไงลองกดไปติดต่อฉันดูดิเอ้าไม่มีเพจก็มันไม่มีเพจให้ติดต่ออ่ะเราจะรับบัตรแล้วรับของรางวัลยังไงอะของรางวัลจะมีจำนวนจำกัดรีบสุ่มก่อนของรางวัลหมดเดี๋ยวถ้าได้ของรางวัลนี่ต้องไปติดต่อกับทางเพจแล้วในเพจอ่ะหรือว่าของรางวัลมันอยู่ข้างล่างหรือยังไงอะไรวะเข้าใจวะแล้วไม่มีเพจให้ติดต่อด้วยโอ้เว็บนี้ยังไงครับเนี่ยเดี๋ยวรออัปเดตก่อนนะครับเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้นะครับเว็บ Bed-Zone นะครับผมเดี๋ยวพี่เอ็มมาอัปเดตให้ทีหลังนะครับว่ามันจะมีเพจมาหรือเปล่านะครับเฮ้ยแล้วเวลาจะติดต่อรับของรางวัลต้องติดต่อทางเพจหรือว่าทางไหนล่ะมันไม่มีเพจอ่ะโอเคครับเดี๋ยวยังไงพี่เอ็มจะมาอัปเดตกับเว็บนี้ให้นะครับผมถ้าใครอยากไปลองสุ่มก็ไปลองสุ่มได้นะครับผมถ้าได้ไม่ได้ของรางวัลยังไงพี่เอ็มว่าแบบมันออกแนวแบบเว็บออกแนวที่แบบไม่มีเพจแบบเว็บ เอ็กซ์ วาย แซด Game อ่ะเออใช่ปะวะโอเคครับเดี๋ยวรอมันมันอัปเดตก่อนนะครับว่าเพจมันจะมาหรือเปล่าเดี๋ยวรอมันอัปเดตก่อนนะครับ